มีหยังอันนี้
ป้า
อ๋อเพิ่นขายปิ้งป้า
เออ
เออเจ้าเฮ็ดอะไรเอาอันนี้พ่อเฒ่า
เออ
เดี๋ยวละเปะเปะ
ตึกแห้วเลย
เออตึกแฮว
เออ
เออเจ้าก็ได้ป้าทุกคน
เปะชิดพันก็ปะแก้นเลยลูกเอ้ย
ตึกแห้ว
พี่ มาแต่ไสนี่ มาที่เกี่ยวข้าวบ่ เออพากันอ้องมายังอะนะ
พากันอองน้ำไม้
เออได้เต็มแบกไปมันอันนั้นกลมๆมากไปยังอะนะกระบก สบายดีนางตั้งโร จ้า <laughs> ตั้งโรเอิด โว้วมาก็พอมาบ่เนี่ย ญาติมาทุกคนเลย ตัว เหือนเปิดเลยนะ หลายคนอยู่ทุกคน ตัวนี้เดี๋ยวคือชิแมนทางลงเช่ทุกคน แล้วก็ทางไปเฮือนของชาวบ้านถือว่ามีเฮือนเป็นจุดเป็นจุดแต่ละบอนนะ ก็ถือว่า เป็นตะม่วนอยู่เลยบ้านทุกคน กกมาเกาะมาขามบากไม้ทุกคนเอ้ย ถือว่าหลาย โอ้บ้านนี่กว้างทุกคนเลย ยางแนวไรกับ บ่สุดนะไม่ใช่ สบายดี เฮ็ดหยังอยู่ อยู่ซื่อๆ <laughs> ฮะ นั่งอยู่ซื่อ <laughs> บ่ได้เกี่ยวข้าวบ่มื้อนี้ เออเจ้าหยิบหยังอะนะ อ๋อ <laughs> ฟืนมีแพ้เออบ่ได้ออกหน้าบ่มื้อนี้ บ่ เออกี่นี่เนาะอันนี้เนาะ โอ้กี่ตำหูบเลยทุกคนเลย เจ้าบ่ได้ตำบ่ อ๋อตำ <laughs> อยู่กับไผมื้อนี้ อยู่กับพ่ออ๋อ ได้ผัวแล้วบ่ ได้แล้ว อ๋อสบายดีผู้อยู่เทิง <laughs> เฮ็ดหยังอยู่ <laughs> อ๋อ บ่ได้ออกหน้าวันนี้เนาะได้บ่ <laughs> โอ้อยู่เงียบดีเนาะ <laughs> อยู่ทางเฮือน อ๋อ บ่หาเลาะลินหาเลาะลินลูกสาวบ่นี่หรือว่าอะไร ลูกสาวบ่ อ๋อ โอ้ได้ลูกสาวเนาะ ลูกสาวจะคนก็ อ๋อ ผู้สาวปบ อ๋อ โอ้ผู้สาวปบเลยหมดเลย เอาป่าบอมบามไปไสแล้วนะ เพิ่นลายทุกคนเอ้ย <laughs> มาแต่ไสนี่ มาที่เกี่ยวข้าวบ่ พากันอ้องมายังอะนะ
พากันอองนะไม่
ได้เต็มแบกไปมันเด้ออันนั้นกลมๆมากไปยังอะนะกระบก
ยัน
ยำบวบเนาะกบใหญ่เนาะ มาแต่ไห้เนาะป้านี่ก็เต็มบา
เต็มบา
<laughs>
แม่ห่างเต็มบาแล้ว
ฮะไม่ห้างอีแหละ เฮ็ดแนวได้ปะผัวบ่เรื่องแนวได้อันนี้
มีผัวละ
บ่มีผัวอีกบ่เจอแต่ไม่ห้างเนาะบ่ได้ หมดไม่ห้างก็แม่นเมียเขาโลดบ่ได้ <laughs> สองอย่าง
เจอเมียเขา
<laughs> ได้ไม่ห้างก็ ยังงามนี่เป็นคนไม่ห้างน้อย ไม่ห้างน้อยซ้ำนี้ละ
งามไปแล้วนี่
ลูกบ่นี่อ๋อ เล่านะมาแต่ให้
มาตะเกียบเขาเอ้ยมั้ย
อ๋อเกี่ยวเขาเอื้อย ได้เฮาไปชนใจอันนี้นะวานไอ้นั่นวานเพียงแน่เนี่ย มาเห็นหลายเดี๋ยว
น้ำบานไปสั่ง
หลายแนวนี่เนาะ มีแต่วานดีๆดอกอันนี้
ปอ
ฮะ
ตีไปช่างได้เคยจะกินนี่
โย่บ่ฮู้แล้วอันนั้นเฮาจะถามเจ้าผู้ปลูก
บ่
<laughs> เจ้าก็บ่ฮู้อีก
บ่ฮู้เลย
ปี๊บ
ปลูกชื่อๆเลย ของปูของหญ้าได้
<laughs> อันนี้ได้โอ้
ของหญ้าของปูปลูกนี่
เฮาก็บ่จักเกินแล้วแล้วเจ้าหาปลูกต่อเลยของปู่ของย่าปลูก
บ่ เออ
เจ้าก็บ่จักสรรพคุณมันอีก
เออ
ปี๊บ <laughs>
บ่รู้จักนะ
เอ้ยหวานทุกคน ถือว่าสืบทอดแต่ปู่แต่ย่าบ่ใช่ นี่ มีแต่หวาน เอาไปก่อนบัด <laughs> ผู้สาวก็คือสิ เมื่อยเนาะมาแต่ไห้เพิ่นเมื่อยได้ หยอกหลายเพิ่นให้ทุกคนเลย <laughs> จูลาดหน่อยเขาลงไปตักน้ำทุกคน ไปตักน้ำอยู่เซ่นะ เริ่มแรงๆแต่เว้นค่อยแล้วก็เริ่มไปเริ่มมันเวียกไปเวียกมันทุกคน ทั้งหลายก็เวียกเกินเวียกซาดนี่แหละ เด้ กกไม้ลายบาทนะเพราะว่าเป็นบาทเก่า กกไม้อันที่เพิ่นปลูกนะทุกคน เป็นหบไม้หบ เจ้าสะจักตอกบ่นี่
เออเรา
อ๋อหวายอันนี้ เจ้าสิสานหยังอันนี้
ฉันมัดหัวนี่
อ๋อเช็ดหัว
จ้ะ
โอ้เห็ดเจ้านี่เนาะเจ้าของสาเห็ดนี่แม่นบ่ เห็ดหยังอันนี้เห็ดขาวบ่
ใกล้เห็ด
อ๋อมันกำลังกระต้มเห็ดน้ำมันบ่โอ้เห็ดกินบ่ได้เนาะ
เออ
โอ้เจ้าสิมัดหัวนี่
เออ
เฮือนจะบ่นี่
นั่น
อ๋อเฮือนในนี่เนาะ โอ้เย็นคักเนาะ มีกกเพาะกกเผา เอาไปก่อนพ่อเฒ่าเว้ย หายางเลาะดินนี่ก่อน ครับสวนเขาเจ้าทุกคนปง สวน บรรยากาศยามแรงทุกคนแรงแล้วได้ แต่ก็ชาวบ้านเพิ่นก็พายเรือนะ ใส่หม้อง เด้ เขามาตักน้ำอยู่พี่ ทุกคนเลย ตักน้ำใส่บ่นั่ง เย็ดเด้อเด้อใช่ ถือว่าทำเพิ่นตักน้ำใส่บ่นะ <laughs> ยามแรกนี่มีสวนหนึ่งก็มาอาบน้ำเสพเลยแซวแซวนะทุกคน นี่อันนี้ก็สวนเพิ่นเริ่มเฮ็ด หัวไว้แล้วนะ เพราะว่าแล้วให้แล้วหน้านี่เพิ่นสิอันนั้นแล้วนะ เพิ่นสิปลูกผักไว้ซะ ถือว่าผักในเพิ่นปลูกตามฤดูนะทุกคนถือว่ายามฝนเพิ่นบ่ได้ปลูกนะ ส่วนหลายก็แล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ กินบ่ขนม <laughs> เอาขนมเอา ยางจะได้จนเจ้าชีลม เอา มาเริ่ม โอ้หนักเติบทุกคน แถวชนบทสำนีเพิ่นตักน้ำตำเข่าได้ทุกคนนะ เอาไป สบายดี น้ำกินบ่นั่งนะ เด้องวย <laughs> น้ำกินเลยทุกคนเด้อ เอา ส่วนลายแล้วเปิดลายทุกคนนะ คันว่าผู้เฒ่าผู้แก่แล้วใครแน่ คันว่ายังหนุ่มยังซ่อมแล้วโอ้ยยิ้มอย่างเดียวนะ สังเกตเปิงพืชนี่คู่เพื่อนทุกคน เพิ่นสิสะสมพื้นไว้ เอาไว้ใช้เวลาฝนตกลิ้นนะ สบายดี เฮ็ดหยังอยู่
โดยสวัสดี
<laughs> มาแต่ไห้บ่
โดย
อ๋อ เอาขอถามหน่อยเฮ็ดหยังล่ะนึ่งข้าว
โดยกินข้าวอยู่
อ๋อ ได้ลูกจักคนล่ะ
มีลูกสองคน
อ๋อลูกสองคนอ๋อ เอาผัวในบ้านนี้
เอาบ้านในบ้านนี้ในบ้านอะไรนี่เอาผัว
อ๋อเอาบ้านเดียว
บ่บ้านเคยอยู่นะบ่
อ๋ออยู่นาบอ
โดย
แล้วมาผัวอะไร
โดยโดย
หนึ่งเข่าเนาะเนี่ย
โดย
ยังบ่ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่
มือตะเกียวข้าวนี่
ก็เมื่อที่เกี่ยวข้าว
โดย
มาแล้วก็นึ่งข้าวตาผัวบ่เนี่ย
เออ
<laughs> เอา ก็ ประมาณนี้ทุกคน ส่วนหลายมันนี่ก็เจอแต่เมียเขา ผู้สาวนี่ยังบ่พอจักคนเลยทุกคน <laughs> ขนมนี่ก็บางคนก็ย้านทุกคนเฮาเอาให้เฮาก็บ่อยากปานใด คันมีผู้ใหญ่อยู่หรือว่าเฮาก็สิกล้าเอาให้อยู่ ส่วนหลายแล้วก็มีแต่เด็กน้อยเฮาบ่อยากกล้าว่าซะ เพราะว่าบางทีเขาก็ย้าน แปดเฮาคนแปลกหน้าแล้วเขาย้านว่าซะ เขาบ่อยากกล้าเอานะทุกคน ป๊าต้นพร้าวทุกคนเอ้ย มีแต่ต้นพร้าวโอ้ เต็มอยู่ถือว่าศูนย์รวมต้นพร้าวอยู่บ่นี้ มาใช้พ่อเฒ่า ใช้หม้อง เอาได้ป้าจากโต้ไหนเบิ่งดู สองโต้เด้พอได้ปนแล้วเด้ <laughs> เออเพิ่นมาแต่ใช้หม้องทุกคน ครับพอได้อยู่ได้เพิ่นลงก็คือสิบ่เฮิงดอกเห็นมันไฟเหือบางอย่างเนี่ย ลงเลงลงเลง เอ้าก็ถือว่าประมาณนั้นทุกคน มีหยังอันนี้ อ๋อเพิ่นขายปิ้งป้า เออเจ้าเฮ็ดอะไรเอาอันนี้พ่อเฒ่า
ฮะ
เดี๋ยวละเปะ
ตึกแห้วเลย
เออตึกแฮว
เออ
เออเจ้าก็ได้ป้าทุกคน
เป็นสิพันก็ปะแก้นเลยลูกเอ้ย
ตึกแห้ว
พี่
นี่ประเดก
หลายเออปลาแดกก็มีอีก
นี่
<laughs> เออเอา
ขอบใจ
เออ
โอ้ยมาให้แก
เออเจ้ามาแต่บ้านใดบ่พ่อเฒ่า
ฮะ
มาแต่บ้านใดก่อน
พออยู่พุ่นใดอยู่ค่ายทหาร13พุ่น
โอ้13ผู้
แม่นแหละ
เจ้ามาฮอดพี่
โอ้ผู้พุ่นแหละ
ปอ
ตามเช่นี่
เออ
มาหากิน
เออมาหากิน ปอเจ้า
เคยมาหลายปีแล้ว
โอ้โอ้หากินเก่งดิเจ้า <laughs> เอา พออาบน้ำทุกคนเลยพอ ใบเด้อบ่ <laughs> บางพวกเธอปีกระลาดน้อยตักน้ำทุกคนเลย คือถือว่าบรรยากาศยามแรงที่บ้านนาลายทุกคนเด้อ ก็ถือว่าเส้นทางตัวนี้เรากำลังเดินทางไปบ้านนาน้อยทุกคน บ้านนาน้อยนี่ถือว่าเส้นทางของเพิ่นนี่ดีได้ ถือว่าเป็นทางแดงนะทางแดงที่ว่าบ่มีโค้งว่าทุกคนเลยเป็นสิเป็นแบบแห้งๆไปเลยนะ ก็ถือเฮือนซ่านลานแป้นเพิ่นนี่ก็นี่สิปกใหญ่ไปแถวนี้ ป้ามักอึเจ้านี้ใหญ่ดีเนาะ กระดึอันนี้พอไปสาวชนเผ่ากระดึ เจ้าอยู่กับไผ
มันได้อยู่นี่เด้อ
อยู่ผู้เดียว อยู่ในหน้านี่บ่ อ๋อหน้าหรือว่าเฮือนเจ้ารถอันนี้ เนี่ยหรือดงไม่เตอะอันนี้สู้เนี่ยหรือดงไหม
ดง
ดงคือเฮือนทุกคนเลย
ได้นะ
อยู่หลายคนกับลูกกับเต้า เด้
ลูกยากเลยล่ะ
และโดยเจ้าบ่
นอก
โดยยังตัวจีน
หนึ่งที่เจน
ก็ถือถามเพิ่นเกี่ยวเขาแล้วเพิ่นว่ายังเพิ่นว่าทุกคนเลย โอ้ อันนี้มันก็ช่วยเนาะ
ตาเลือลีเธอเลี้ยงเลย
เธอเลี้ยงอันนี้อะไร
ลีไล่
ก็ถือหมูเขาทุกคนมาถาม
บอกอยู่เละเข่าอยู่บ่
ก้อนชินะ
แต่บ่กอด
แต่เบิ้ลก้อน
เอาตอกนะ
เอาบ่มีลูกถามว่าลูกเจ้าคนเพราะเราบ่มีลูก แล้วรถไถไผอันนี้รถไถลูก
ลูกไผ่ รถ มัน
อ๋อหลาน
ลาน
อ๋อเจ้าอยู่น้ำหลาน
อยู่น้ำลาน
อ๋อ ถือว่าลูกเขาบ่มี โอ้แนวนั้นบ่ มีแต่หลานเนาะ อันเด้
ลาน
เอาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่ไห้อยู่หน้า <laughs> ก็คักเกินบ้านเพียงก่อนนี่ วินโร่นาย
วิลหน่วย
โอ้วินนาหน่วยก็คือบ้านนาน้อยทุกคนเลย <laughs> ถามเพิ่นบ้านเพียงบ้านนาน้อยป้าเขาเลี้ยวมาแต่มียังกระลวงบ่อยู่ในเหล่าฮะ ฮ้อนช่องร่องอยู่ลวงใช่หนูบ่ แนว โดแนวเจาะกันใน เอิดปลาเหล่าในเหล่าเตี้ยใน
บนโจบอก
ยิงจะเด้อ ก็คือถามผลเบิ่งในเด้อผลพนะ ก็คือถามผลแนวหยังในแนวใช้หนูบอกนะ ก็ถือว่าตัวนี้ก็เข้าสู่บ้านนาหน่อยทุกคนนะ ป้าหลวงทุกคนเอ้ย เพิ่น ในพานได้เนี่ยเพิ่นนี่ทุกคนนะ ก็ถือเพิ่นใช้ตามต้นไม้เพิ่นจะเอาพวกหมากไม้เอาใส่อยู่ในนี่นะ นี่แล้วมันก็สิเกาะปั๊บนะ เด้ปุ๊อยู่พุ่น ถือว่าสภาพใช้งานได้ถือว่าหลายเด้อทุกคนนะเพิ่นใช้เอาบางจุหลาย บางถึกทุกคนนะจุหลายนะ เอ้าไม่แต่เฮาก็ไปเรื่อยๆนะทุกคน ไห <laughs> บัวหันได้ตัวนี้ทุกคน เอาก็ถือประมาณเราเขาเพิ่นก็บ่ ดี ก็ถือว่าเฮือนเพิ่นอยู่ผู้เดียวทุกคน นี่เฮาก็สิเดินเข้าไปหมู่บ้านนาน้อยว่าซะอันนี้ก็บ้านนาน้อยถือว่าขอบเขตของบ้านนาน้อยนะ แล้วเฮือนซานลานแป้นเพิ่นก็เดียวเลยสีใหญ่ เป็นหลังเป็นหลังไปนะ เรือสุราคือหลังบางใหญ่ได้ครับ ก็ถือว่าใกล้จะคู่พอสมควรทุกคนเลย ประมาณอยู่20กว่าลักทุกคน25 26ลักนี่แหละ กับภูนะ คือเส้นทางก็ถือว่าสบายนะบ้านของเพิ่นก็เป็นจุเป็นจุไปได้ ก็เป็นบ้านจัดสรรบ้านใหม่ทุกคนเลย บ้านนาน้อยฮอดบ้านนาน้อยแล้วสบายดีสบายดี <laughs> สบายดีไม่เท่า
ไปดี
โธ่ เฮ็ดหยังอยู่มื้อนี้
อยู่
<laughs> อยู่เฮือนเนาะอ้าวขออนุญาต ถ่าย สารคดีนะ <laughs> ถ่ายเบิ่งไม่เท่าเนี่ยไม่ยังอันลูกสาวบ่
ลาน
หลาน กำลังเริ่มเป็นสาวแล้วเนาะดูเป็นสาวแล้วบ่หั่น ไปใช้อะนะ ปอจะแล้ว ปอเจอไปใช้ไปแล้วทุกคนเลย <laughs> ผู้สาวชั่วร้ายเนี่ยบ่คอยอยู่ในกล้องทุกคนเลย เห็นกล้องนี่ป๊อบโลด <laughs> เพิ่นบ่อยากเข้ากล้องเพิ่นอายนะทุกคนป้อไหบ่ไม่เท่านี่ ไหแต่หึงแล้วบ่นี่
เออแต่ข่าวสตูอัน
ป้อเจ้ารักษาได้เนาะ
หักชาเลย
แต่สมัยสุสงครามผม
เออ
ไหเจ้าบ่แตกเฉยเนาะเจ้ารักษาได้
ใช่
ถือว่า แต่สมัยสงครามเลยทุกคนเลยไหเพิ่นนี่
แม่น
แต่ว่าไหเพิ่นนี่บ่แตกว่าซะซึ่งสงครามเกิด <laughs> เออ
ก็ ลอยเมืองอยู่แดด
เออ เออ
มันจะแตก
อันนี้ก็เฮือนเจ้าบ่สองหลังนี่
เหินลูกนี่แหละ
เอออันนี้ก็ยังอันนี้ได้ชาวพวกนี่เจ้าสารเองบ่
ชูโล
เออซื้อ <laughs> เอออย่าเจ้าสารเอาเนาะเออ
เป็นชาน เคยก็เป็นอาจารย์กระตา
ลูกเคยก็บ่เป็นสาร
บ
เอ่ อ ไม่เท่าก็บ่เป็น
เป็นนะ
<laughs> แล้วไปก็บ่เป็นเนาะ
เป็น
<laughs> เอาไปก่อนมาดิ ลูกสาวกับหลานสาวก็ป๊บล่ะ <coughs> โอ้ยแล้วล่ะ จักไปทางไหนไหนก็บ่กว้างบ่ได้เนาะไม่เท่าเนาะ
บ่กวางเลย
เออบ่กว้างประมาณอยู่30หลังคาเนาะประมาณนั้นเนาะ
แม่นแหละ
ประมาณ30หลังคาเรือนทุกคน ถือว่าบ้านนาน้อยบ่จ๊ะบ้านนาน้อย คือถือว่าเป็นบ้านจัดสรรก็แม่นเพิ่นสิย้ายออกมาแต่ บ้านบ่จ๊ะนาลายบ่ แยกมาจากบ้านนาลายทุกคน เด้ ส่วนหลายก็บ่มีไผอยู่เรือนนะช่วงยามนี้ ยามเกี่ยวข้าวเนาะแม่เฒ่าเนาะ
แม่น
ไผก็บ่ค่อยอยู่เรือนช่วงนี้
พอลูก
<laughs> ไผก็เมานำเข้าหน้าว่าซะ
ผลนำพา
เข้าหน้าเข้าไร่
ผลก็ใช่ไหมว่าพ้น
ฝนก็ตกดีเนาะ
โอ้ย
<laughs> บ่ลึกว่าฝนปีนี้ว่าซะ <laughs> เอา นี่บ้านของเพิ่นก็ประมาณนี้แหละทุกคนเพื่อนสร้างก็ห่างๆทุกคนเลย ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านน้อยๆนะ เพิ่นสิปลูกตามเลียบแคมทาง เตอจะยัดเด้อบ่ฮัม <laughs> ตักหนับทุกคนเลยหมายแต่ตักหนับ คนเลย หลังคาเฮือนห่าง สุดท้ายกับบ้านนี่ก็ง่วงควายหลายแถวชนบททุกคนเลย คนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลาย นะ สุดท้ายคนก็บ่ค่อยอยู่เฮือน เช็ดมันสิไปทางใดเป็นตาย้านทุกคนเนี่ยไปเถอะ เอาย้านมันเอาเขา แทงเข้าไปเลยนะ หงายท้องแล้วเด้อทุกคนนะ <laughs> เด้ หมดแล้วได้ทุกคนในบ้านน้อยซำนี้แล้วนะ อืม ฮะ เป็นบ้านแบบ บ่กว้าง แล้วก็เฮือนชาวไร่แป้นเพิ่นก็ถือว่าใหญ่นะทุกคนแต่ว่า ถือว่าเป็นบ้านใหญ่ เอ้า